สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับ ผมดำเนินการโดยบริษัทไอเบนเบเทอร์จำกัดจำหน่ายสินค้า ระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าของยี่ห้อ Turbosound ส่วนสินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรตามไปดูกันเลยครับ เป็นลำโพงครับเป็นลำโพง รุ่น IX12 แล้วก็ IX15 ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ มีแอมอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้ว มีแอมมี ชุด ควบคุม อยู่ในตัวเรียบร้อยหมดเลย ก็สะดวกสบายครับ สะดวกสบายดี เราไม่ต้องไปหาแอมให้มันยุ่งยากว่าลำโพงขนาดนี้ 12 นิ้ว 15 นิ้ว จะต้องใช้แอม กี่วัตต์ ก็ไม่ต้องไปยุ่งยากครับ มีแอมอยู่ในตัวเรียบร้อย แล้วก็ชุดควบคุมชุด control นี้ก็ถูกออกแบบมา เป็นอย่างดี ก็สามารถนำไปใช้แล้วก็ก่อนจะใช้ก็ไปตั้งค่า ให้เขา บ้างตั้งค่าแล้วก็ทดลองทดสอบดูว่า ถูกจริตกับเราไหม ถ้าไม่ถูกก็ปรับตั้งค่าอะไรต่อไป ส่วน การจะใช้ร่วม จะใช้เดี่ยวๆก็ได้นะครับ ใช้เดี่ยวๆก็คือใช้ บลูทูธ ใช้เป็นบลูทูธ ส่วนที่ว่าจะใช้ควบคู่ถ้าให้ มีการปรับ อะไรต่างๆนานาให้ มากมายขึ้นเยอะแยะขึ้นก็ใช้ร่วมกับมิกเซอร์ จากมิกเซอร์ก็วิ่งเข้าหาตรงนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้มันมีแอมอยู่เรียบร้อยนี่ Input ก็มี Input A Input B ก็รองรับเป็นสัญญาณไลน์จากมิกเซอร์ เข้ามาปุ๊บ จากมิกเซอร์ก็จะมี output ที่ปรับแต่งเรียบร้อยก็จะเป็น LR LR ก็ มาเข้ามาตรงนี้ได้เลยครับ Input A Input B ทั้ง 2 Input นี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็น Input ที่เป็นแบบเป็น Combo Jack ก็สามารถใช้ได้ ทั้ง XLR แล้วก็ Phone Jack Phone ก็เป็น phone mono ครับ phone mono แล้วก็ตัวนี้ก็ XLR ก็แนะนำมันเป็น XLR ครับเพราะว่า XLR นี่เสียงจะดีขึ้น แล้วก็เสียงรบกวนน้อย ดีขึ้นกว่า ตัวแจ็ค phone ยังไง ก็มันมี 3 ขาครับ 3 ขา ก็มีขา 1 ขา 2 ขา ground ก็ทำให้สัญญาณดีขึ้นครับจะบวกเพิ่มขึ้นเป็น 4 dB เสียงดังขึ้นกว่า phone แน่นอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น มุมมองซ้ายมุมมองขวา ตรงนี้ก็จะเป็น วางขวาง เป็น stage monitor สำหรับนักร้องและดนตรี ให้ได้ยินเสียงของตัวเอง ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ตรงหน้าจอกับหน้าจอ LCD ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนานาที่เราจะต้องเข้าไป ปรับแต่งตั้งค่าเพื่อให้มันเสียงออกมานี้ ได้ตาม ที่เราต้องการ อย่างตัวนี้ครับเป็น Main Screen ก็เปิดมาปุ๊บก็เจอแบบนี้ Volume ก็เพิ่มลดเสียง ตัวนี้ก็จะ Input ก็จะมีแบบนี้ฮะมี Input A Input B แล้วก็ Bluetooth Setup ก็ตรงนี้แหละครับมี Setup อะไรบ้างก็ตาม ในหน้าจอเลยทำก็เลื่อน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  เลื่อนเสร็จแล้วก็ เลื่อนนี้โดยการหมุนในปุ่มหมุนนะฮะหมุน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 เสร็จแล้วก็ ถ้า ต้องการค่าไหนก็กดเข้าไปคลิก บลูทูธก็เช่นกันนะเช่นบลูทูธก็จะมี pair แล้วก็มี Connect Device มี ก็เยอะแยะเลยนะก็ถ้าซื้อไปแล้วก็ต้องลองไปตั้งค่าตามนี้ดูแล้วก็เปิด คู่มือ ตัวนี้ก็ผมก็เอามาจากคู่มือครับเพื่อจะ มาให้ทางผู้ชมได้ชมก่อนเป็นอันดับแรกว่า ตัวตู้นี่สามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างแต่ถึงตอนจริงๆแล้วก็ต้องเปิดคู่มือ ซื้อไปแล้วเปิดคู่มือปุ๊บแล้วก็ต้องตั้งค่าตรงนั้นถ้าตั้งค่ายังไงมัน ไม่ชอบก็ recall ได้ก็คือย้อนกลับไปได้ ย้อนกลับมา เพื่อตั้งค่าใหม่ ก็ตามนี้ให้มีตำแหน่งลำโพงมี EQ มี Info เนี่ย Exit ก็ ออก จาก ตรงนั้นพอ Exit ปุ๊บมันก็จะโผล่มาตรงนี้ ก็ไปตั้งค่าใหม่ได้ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัว แอปสำหรับควบคุมลำโพงครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนี่2ตัว ก็2ตัวก็จะมีปุ่ม AB 2 ชุด แล้วก็มีบลูทูธ1ชุด ตัวนี้ก็จะมีอันนี้ฮะก็มีเสียงเพลงกีตาร์เสียงดนตรี speed ก็ตรงนี้ก็จะมี ตามนี้ถ้าตัวไหนไม่ใช่ก็ off ไว้ ทีนี้มาดูตัวคุณสมบัติของตัวทั้ง 2 รุ่นครับ เป็นลำโพงพร้อมชุดขยายเสียงแบบ 2 ทางแบบ 2 ทางแล้วก็ full range full range ก็คือ ทั้งตู้ตอบสนองก็คือ มี low มี mid มี high ก็ตอบสนองย่านนั้นแหละย่านนั้นแต่ตั้งแต่เขาทำได้ก็เช่นว่า 50 เฮิรตซ์ถึง 20 kHz ก็จะอยู่ช่วงนี้แต่ก็แบ่งลำโพงออกไป ก็ลำโพงเสียงแหลมก็รับหน้าที่เสียงแหลมไป ตัวลำโพงเสียงทุ้มก็จะรับหน้าที่ของเสียงกลางแล้วก็เสียงทุ้ม ก็เป็นงานสำหรับงาน PA และงานเคลื่อนย้าย มีกำลังวัตต์ 1,000 วัตต์พร้อมเทคโนโลยี Klark Teknik Class D นี่คือแอมป์ 1,000 วัตต์ 1,000 วัตต์ของ Klark Teknik Klark Teknik นี่เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้ครับ เกี่ยวกับ แอมป์ EQ มี โปรแกรม เป็น บริษัทของอังกฤษ ซึ่ง Turbosound ก็อังกฤษเช่นกัน เขาก็เลยมาจอยกัน ตัวนี้การประมวลผลสัญญาณดิจิตอล ก็จะเป็นของ Klark Teknik เช่นกัน ก็เขาออกแบบโปรแกรมมา รีโมทคอนโทรลที่ครอบคลุมผ่าน Apple iPhone iPad ก็ใช้ ของ iPhone นะ Android ยังไม่ได้ สามารถ stream เสียงสเตอริโอบลูทูธคุณภาพสูงได้ มีมิกเซอร์ดิจิตอล 3 ช่องพร้อมรีเซ็ตค่า gain ควบคุมระยะไกล ก็เมื่อกี้ฮะเดี๋ยวแอปพลิเคชันที่มันให้เห็นเมื่อสักครู่ฮะ มี preset DSP สำหรับประเภทแอปพลิเคชันและตำแหน่งลำโพง ก็ตำแหน่งของก็เป็น position นะฮะ มี บนขาตั้ง มี วางพื้น มีติดผนังอะไรก็แล้วก็ไป ใช้ค่าตรงนั้นได้เลย เพราะว่าเขาได้ทดลองทดสอบแล้ว มีดอกลำโพงความถี่ต่ำขนาด 12 นิ้ว แล้วก็ 15 นิ้วก็ 2 รุ่นนะฮะ รุ่น 12 นิ้ว รุ่น 15 นิ้ว ก็ 1 ดอก พร้อมคอยเสียงมวลต่ำเพื่อการตอบสนองชั่วขณะที่ดีขึ้น ก็มวลต่ำก็คือทำให้ เบา น้ำหนักเบาเพราะว่าตัวไวคอยนี้ต้องมีการตอบสนอง ตอนเราพูดออกไปเราฟังเพลงเราอะไรพวกนี้ ก็จะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออก เพราะฉะนั้น น้ำหนักเบาก็จะทำให้การตอบสนองนี่ก็จะเร็วขึ้นพอเร็วขึ้นทำให้เสียงมันกระชับขึ้น ดอกลำโพงเสียงแหลมชนิดไทเทเนียมขนาด 1 นิ้ว 1 ดอกสำหรับการขยายความถี่สูง ตัวไทเทเนียมเนี่ยเป็น ตัว ลำโพง เสียงแหลมชนิดหนึ่ง ซึ่งตอบสนองความถี่สูงได้ดีกว่า ลำโพง ทั่วไป ก็ทำให้มีความสูงกว่าตัวความถี่สูงนี่ชัดเจนขึ้น ต่อตู้ลำโพงทำจากพลาสติกหล่อมีน้ำหนักเบาและทนทาน ตะแกรงตะข่ายทำจากโลหะเคลือบผงแข็ง แล้วก็มี แข็งแรงและก็ทนทาน ขาตั้งเสาแบบมุมคู่เพื่อการกระจายเสียงสู่ผู้ฟังที่แม่นยำมุมคู่ก็คือ มี รูด้านหลังแล้วก็รูด้านหน้ารูด้านหลังนี่ก็จะเป็นรูที่ตั้งตรงอย่างเดียวรูด้านหน้าก็จะมีเอียง ก็ก้มนิดนึง ก็เพื่อจะให้เวลาดึงเสาขึ้นสูงๆก็จะก้มนิดนึงเพื่อว่าให้คนที่อยู่ข้างหน้า ได้ยิน ทีนี้มาดูตัวสเปคของเขาครับเป็น ตอบสนองความถี่หรือว่า frequency response ตัว 12 นิ้วนี่ก็ตอบสนองที่ 50 เฮิรตซ์ถึง 20 kHz ก็ปกติ ย่านความถี่เสียงที่เราได้ยินก็ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 kHz ตัวนี้ ก็ขยับขึ้นมานิดนึงก็จะเป็น 50 ก็ไม่ถือว่า เบสเยอะแต่มีครับมีเบสอยู่ ตัวนี้เบสเยอะขึ้นครับตัว 15 นิ้ว 45 เฮิรตซ์ ถึง 20 kHz ก็มีเสียงเบสเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นนี้ ค่าความดังสูงสุด maximum SPL maximum sound pressure level ก็จะเป็น 12 นิ้วก็เป็น 125 dB ก็15 นิ้วก็ 126 dB ก็เยอะฮะหลักร้อยนี่ถือว่าเยอะละแต่มันเป็นค่าสูงสุดของเขา มุมกระจายเสียงฮะ nominal dispersion ก็ตัวนี้ตัว 12 นิ้วก็ 80 เฮิรตซ์เป็น 80 เฮิรตซ์ 80 horizontal แล้วก็คูณด้วย 60 vertical ก็คือแนวตั้งแนวนอนตัวนี้แนวนอนตัวนี้แนวตั้ง ก็แนวนอนก็คือ เรากางแขนออกไปฮะก็คือ1อันนี้คือแนวนอน ส่วนตัวของเราเองคือแนวตั้ง ก็ 80 องศาก็แบ่งครึ่งจากแกนกลางนะ80 ก็ 40 40 ก็จะบานออกไปเรื่อยฮะ เหมือนไฟฉายครับเราฉายไฟ ยิ่งไกลมันก็ยิ่งบานออก แล้วก็ตัว 15 นิ้ว IX15 ก็จะเป็น 75 องศา ในแนวนอนแล้วก็ 55 องศาในแนวตั้ง ก็ตัว 15 นิ้วก็จะมุมกระจายเสียงก็จะแคบหน่อยหนึ่งแต่ว่าปลายทางมันก็จะกว้างกว่าเพราะดอก ปากของตัวดอกลำโพงมันใหญ่กว่า ดอกลำโพง Transducer ก็เป็น 12 นิ้วกับ 15 นิ้ว แล้วก็เสียงแหลมก็ 1 นิ้วทั้งคู่เลย กำลังวัตต์สูงสุดกับ maximum power ก็ 1000 วัตต์เหมือนกันเลยฮะ ขนาดก็ความสูงของ 12 นิ้วก็ 60.9 เซนติเมตร ความกว้างก็ 37 เซนติเมตร ความลึกก็ 37 เซนติเมตร น้ำหนักก็ 19.4 กิโลกรัม ส่วน 15 นิ้วก็จะเป็นความสูงก็จะเป็น 71.1 เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างก็จะเป็น 45 เซนติเมตร และความลึกก็ 38.1 เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ 22.4 กิโลกรัม ราคา 12 นิ้วก็ 21,000 บาท แล้วก็พิเศษก็ 19,900 บาท รวมภาษีรวมค่าส่งให้เรียบร้อย แล้วก็รับประกันคุณภาพชุดขยายเสียงที่อยู่ด้านหลังลำโพงในข้างในลำโพงนะ1 ปี ส่วนตัว 15 นิ้วนี่ก็จะเป็น ราคาที่พิเศษปกติก็ 23,000 บาท พิเศษก็ 21,800 บาท รวมภาษีรวมค่าส่งให้เรียบร้อย รับประกันเหมือนกันครับชุดขยายเสียงในตู้ลำโพง 1 ปี บริษัท Able Better จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ก็ มีเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ audioabout.com ก็เข้าไปดูกันได้เลย เข้าไปดูกันได้ในลักษณะนี้ครับ ก็ขอออกตัวก่อนก็แล้วกันนะไม่สวยเพราะว่าผมใช้ ตัวเว็บไซต์ฟรีของทาง Google อยู่ Google Site ครับ ก็พยายามจะGoogle Site ให้ฟังก์ชันอะไรมาผมก็จะเติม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 เข้าไปแต่ว่าคงไม่เหมือน เว็บไซต์ที่เขาซื้อกันราคาแพงๆ ตัว ส่วนหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำสุดเลยนะฮะถ้าเว็บไซต์ ที่เป็นแพลตฟอร์มที่เขาตั้งค่ามา ให้ระดับหนึ่ง เราใส่ สินค้าเข้าไปนี่ก็ปีหนึ่งก็ประมาณขั้นต่ำนะปีหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาท ถ้า ขั้นสูงเลยก็ปีหนึ่งก็จะเป็น 30,000 กว่าบาท แล้วก็บริษัทของเราก็เว็บไซต์ของเราก็ได้รับการรับรองจาก DBD กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ตัว รหัส DBD ตัวโลโก้ของ DBD ฮะตัวนี้ เราก็ได้รับการยืนยันเรียบร้อยก็ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจก็เข้าไปเช็คได้เลยฮะบริษัท Able Better จำกัด แล้วก็เราก็มีตัวโซเชียลมีเดียอีกหลายโซเชียลเลย ตัว Facebook ก็มีสินค้าแต่อาจจะไม่เหมือนกับทาง YouTube เพราะ YouTube เนี่ยเราจะเน้นทาง YouTube เพราะว่าเราสามารถ ทำอะไรหลายอย่างได้ YouTube ส่วน Facebook นี่ทำอะไรได้น้อยกว่าก็เลย มีสินค้าเหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะมากมาย แล้วก็ Line แอดก็เอาไว้ติดต่อสื่อสารกัน ลูกค้ามีความต้องการมี requirement ยังไงก็หรือแสดงความคิดเห็นก็แอดไลน์เข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ส่วนตัวนี้ My Shop My Shop ก็มีสินค้าอยู่ระดับหนึ่งครับ ก็ตอนนี้ลงเยอะแล้วก็จะเป็นของยี่ห้อTurbosound นี่แหละ แล้วก็ของยี่ห้อโตะ ก็ลงได้เยอะเหมือนกัน ก็กำลังลงของยี่ห้อ Behringer อยู่ ก็ ตัวนั้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง ก็เหมือนเว็บไซต์เลย เว็บไซต์แหละ ก็คือ มี สินค้า มีรายละเอียด แล้วก็มีรูปของสินค้าอยู่ ก็มีข้อมูลอยู่ พอสมควร ถ้าเกิดลูกค้าจะอุดหนุนทางเราดูเข้าไปดูใน My Shop แล้ว อาจจะ เวลา พูดคุยสั่งซื้ออะไรพวกนี้ก็อาจจะติด ไม่ค่อยสะดวกถ้าไม่ค่อยสะดวกนะฮะเราก็มี ตรงนี้ครับ ธนาคาร ของเรามี2ธนาคารไว้คอยบริการลูกค้า ธนาคารไทยพาณิชย์และก็ธนาคาร กสิกรไทย ก็ชื่อก็ตามนี้ครับถ้าไทยพาณิชย์ถ้ากสิกรไทยก็ชื่อตามนี้ ท้ายนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอแล้วมีประโยชน์มีสาระ ก็ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ผมจะ นำคลิป ต่างๆของยี่ห้อต่างๆที่เรามีอยู่นะฮะ มา เผยแพร่ให้ลูกค้าได้รับชม ต่อไปขอบพระคุณมากครับผม